ฮีโร่ชุดเกราะฟ้าที่ได้พลังจากปรสิตต่างดาว และนี่คือภาพยนตร์ปฐมบทของหนังจักรวาล ดี ซี ยู
I can create.
Yeah, that's more like it.
Or your family makes you weak.
You're wrong. My family, that's what makes me strong.
รู้หรือไม่ว่าเดิมทีมันไม่ใช่ของค่าย dc Comics แต่เป็นของ Fox Comics ตามด้วย Charlton Comics ซึ่งถูก ดี ซี ซื้อมาในภายหลัง และใน comic นั้นมี Blue Beetle หลายตัว รุ่นแรกคือแดนกาเลต รุ่นที่สองคือเท็ดคอร์ด และตามด้วยรุ่นที่สามไฮเม่เรเยส Blue Beetle นั้นปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ Mystery Men Comic เล่มที่หนึ่ง เดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถูกสร้างโดยชาลนิโคลัส บอโตสกี้ แดนกาเลตเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต่อสู้กับอาชญากรรม ด้วยพลังพิเศษที่ได้รับมาจากการบริโภควิตามิน ทู เอ็กซ์ ซึ่งพลังมันก็ทั่วๆไปคือบินได้และพละกำลังเหนือมนุษย์ ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นได้รับพลังจากแมลงปีกแข็งศักดิ์สิทธิ์หรือ Sacred Scarab
First discovered both the temple and the scarab in nineteen thirty-nine, but Dan assumed it was some kind of mystic artifact, and he used it to
ฉบับที่สอง เท็ดคอร์ด เป็น Blue Beetle ที่ถูกสร้างโดยชาลตัน และต่อมาถูกครอบครองโดย ดี ซี Comics เขาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากแดนกาเลตที่มีชื่อเต็มว่า ทีโอดอร์ สตีเฟน ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือกัปตันอะตอมเล่ม แปดสิบสาม ในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถูกสร้างโดยสตีฟ ดิสโก้ และคอร์ดยังเป็นคนเข้าสู่จักรวาล DC Comics ในช่วงอีเวนต์ Crisis on Infinite Earth ควบคู่ไปกับตัวละครของชาลตันคอมิกอีกหลายตัว รวมถึง Peacemaker นั่นเอง ส่วนความสามารถของคอร์ดนั้น เขาเปรียบเสมือนไอรอนแมนของฝั่ง ดี ซี เพราะเขาไม่เคยมีพลังพิเศษใดๆ แต่ใช้วิทยาศาสตร์เพื่อสร้างอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อช่วยเขาต่อสู้กับอาชญากร และเขายังเป็นสมาชิกของ Justice League of America หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นหัวกะทิอันดับต้นๆของจักรวาล ดี ซี และยังเป็นเพื่อนซี้ของ Booster Gold ส่วนในหนังเราจะไม่ได้เห็นตัวของเท็ดคอร์ด แต่จะเห็นเครื่องแบบของเขาและบริษัท
When you need some help, he'll save the day. With a strobe light gun, he's on the way. Friends, everyone. Blue Beetle, Blue Beetle.
ส่วนฉบับที่หนังจะอิงก็คือจะเป็นคนที่สาม นั่นคือไฮเม่เรเยส ปรากฏตัวในฐานะไฮเม่เรเยสก็คือในหนังสือเล่ม Infinite Crisis เล่มสาม ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันหก และในฐานะ Blue Beetle ใน Infinite Crisis เล่มห้า ในเดือนเมษายน ปี สองพันหก เช่นกัน ถูกสร้างโดยคีธ กิฟฟิน จอห์น โรเจอร์ และคูลี่แฮมเมอร์ ถ้าอ่านผิดขออภัย ไฮเม่นั้นเป็นตัวละครที่ต่อยอดมาจาก Blue Beetle Mythos
That's where you came in.
หรือเรื่องเล่าของแมลงปีกแข็งตัวสีฟ้าที่ถูกเปิดเผยว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว ที่ได้ผูกสัมพันธ์กับเรเยสและมอบชุดเกราะนอกโลกให้กับเขา หลังจากที่เท็ดคอร์ดเสียชีวิตได้ไม่นาน แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงวัยรุ่นเม็กซิกัน แต่เรเยสก็สร้างความสัมพันธ์ในการทำงานกับบูสเตอร์โก ซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของคอร์ด และได้รับการแต่งตั้งให้เข้าร่วมทีมทีนไททันและจัสติสลีกอีกด้วย ซึ่งใน comic ก็มีหัวที่มีพี่เลี้ยงเป็นพีซเมเกอร์
Sorry I'm late, Mom.
Jaime? You never ask.
Hell yeah. They've been trying to stop the way, but the way don't stop.
A man confronts you. He... Not anymore. We do not allow weakness in this dojo.